วิธีลบบัญชี Facebook ถาวรปี 2025 ในคอมพิวเตอร์ ที่หน้าบัญชี Facebook กดคลิกไอคอนรูปโปรไฟล์ด้านบนทางขวามือ เลือกคลิกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกคลิกที่ศูนย์ความเป็นส่วนตัว ที่ศูนย์ความเป็นส่วนตัว เลือกคลิกที่หัวข้อเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว เลือกคลิกที่จัดการบัญชีของคุณ ที่ศูนย์บัญชี หัวข้อการตั้งค่าบัญชี เลือกคลิกที่รายละเอียดส่วนตัว ในส่วนรายละเอียดส่วนตัวทางขวามือ กดคลิกที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี ที่หน้าต่างการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี เลือกกดคลิกที่การปิดใช้งานหรือการลบ ที่หน้าต่างการปิดใช้งานหรือการลบ กดคลิกที่ชื่อบัญชี Facebook ที่ต้องการลบ ที่หน้าต่างการปิดใช้งานหรือการลบบัญชี Facebook ของคุณ เลือกคลิกที่ลบบัญชี กดคลิกปุ่มดำเนินการต่อ กดคลิกเลือกเหตุผลที่ต้องการลบบัญชี Facebook กดคลิกปุ่มดำเนินการต่อ กดคลิกปุ่มดำเนินการต่อ ที่หน้าต่างลบบัญชีโดยถาวร หากต้องการเก็บเนื้อหาข้อมูล โพสต์ และรูปภาพต่างๆของคุณ ให้กดคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดข้อมูล จากนั้นกดคลิกปุ่มดำเนินการต่อ พิมพ์รหัสผ่าน กดคลิกปุ่มดำเนินการต่อ ที่หน้าต่างยืนยันการลบบัญชีโดยถาวร กดคลิกปุ่มลบบัญชี Facebook เริ่มต้นกระบวนการลบบัญชี หากต้องการเปิดใช้งานบัญชีของคุณอีกครั้ง คุณจะมีเวลา 30 วันเพื่อยกเลิกการลบบัญชี